สิบสอง วันแห่งการรอคอยครับยินดีด้วยนะครับโคลัมเบียยืนยันว่าพ่อของหลุยส์ดิอาซเป็นอิสระแล้วตอนนี้นะครับอือ ดีใจด้วยนะครับสหพันธ์ฟุตบอลโคลัมเบียยืนยันว่าหลุยส์มานูเอลดิอาซพ่อของหลุยส์ดิอาซซูเปอร์สตาร์ของลิเวอร์พูลครับได้รับการปล่อยตัวเป็นที่เรียบร้อยหลังถูกลักพาตัวไปนานถึง สิบสอง วัน สตาร์ชาวโคลัมเบียอย่างหลุยส์ดิอาซต้องเจอกับช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตเมื่อคุณพ่อคุณแม่ของเขาถูกลักพาตัวไปเมื่อปลายเดือนที่แล้วโดยคุณแม่ของเขาถูกปล่อยตัวหลังจากนั้นไม่นานขณะที่คุณพ่อของเขาไม่ได้รับอิสรภาพกองทัพต้องระดมกำลังกันตามหาตัว จากนั้นรัฐบาลโคลัมเบียออกมายืนยันว่าคนที่ลักพาตัวคุณพ่อของดิอาซคือกบฏกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติโคลัมเบียหรือ อี แอล เอ็น และได้ประสานงานเจรจาเพื่อให้ปล่อยตัวเขาล่าสุดสหพันธ์ฟุตบอลโคลัมเบียได้ออกมายืนยันแล้วว่าคุณพ่อของหลุยส์ดิอาซได้รับอิสรภาพแล้วนะครับมาฟังสิ่งที่สหพันธ์ฟุตบอลโคลัมเบียได้แถลงการเมื่อคืนหน่อยเขาบอกว่า สหพันธ์ฟุตบอลโคลัมเบียขอขอบคุณรัฐบาลแห่งชาติกองกำลังทหารและตำรวจแห่งชาติรวมถึงสถาบันและเจ้าหน้าที่ทั้งหมดที่มีส่วนช่วยเหลือในการปล่อยตัวหลุยส์มานูเอลดิอาซคุณพ่อของผู้เล่นของเราหลุยส์ดิอาซสื่อรายงานนะฮะบอกว่าภารกิจช่วยเหลือพ่อของดิอาซเริ่มต้นขึ้นในช่วงเช้าของวันพฤหัสบดีเมื่อมีเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งบินจากเมืองไบเยดูปาครับไปยังสถานที่นัดพบกับ อี แอล เอ็น เพื่อทำการส่งมอบเรดาร์แสดงให้เห็นว่าเฮลิคอปเตอร์ได้บินวนใกล้ชายแดนของเวเนซุเอลานะครับในเทือกเขาเปริจาซึ่งคาดว่าการส่งมอบจะเกิดขึ้นที่นั่นแล้วจากนั้นมีการเปิดเผยภาพพ่อของหลุยส์ดิอาซขนาบข้างด้วยเจ้าหน้าที่นะครับเพื่อเป็นการยืนยันว่าการช่วยเหลือลุล่วงด้วยดี ก่อนพ่อของหลุยส์ดิอาซถูกนำตัวขึ้นเฮลิคอปเตอร์เดินทางกลับและครอบครัวจะมารวมตัวกันต้อนรับเขาที่ไบเยดูปานะครับถือว่าเป็นอะไรที่ยินดีด้วยนะครับโอ้ถือว่ากลับมาแล้วสำหรับพ่อของหลุยส์ดิอาซเป็นอิสระเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหใจหายใจคว่ำหมดเลยครับหลังจากที่หายตัวไปนะครับวันนี้ก็ดีแล้วนะครับที่ได้ตัวกลับมาแล้วก็ดีใจกับหลุยส์ดิอาซด้วยนะครับต้องผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากแล้วก็เลวร้ายที่สุดในชีวิตที่พ่อกับแม่ถูกลักพาตัวตอนนี้ก็เป็นอิสรภาพเป็นที่เรียบร้อยทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม